ช่วง Yamaha R-Series Race to Be One สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ Yamaha เส้นทางบิดบนเวทีระดับนานาชาติของเหล่านักบิด Yamaha Thailand Racing Team ภายใต้รถแข่งตระกูล R Series กำลังเดินทางเข้าสู่ช่วงท้ายของฤดูกาล 2024 ทั้งศึก Asia Road Racing Championship และศึก World Superbike ชิงแชมป์โลก รุ่น World Super Sport โดยสถานการณ์ในศึกชิงเจ้าเอเชีย Asia Road Racing Championship 2024 หลังผ่าน 4 สนามจากทั้งหมด 6 สนามในฤดูกาลนี้ แสตมป์ อภิวัฒน์วงธนานนท์นักบิด Yamaha Techni Racing Asia ที่ลงแข่งขันในรุ่น Super Sport 600 cc สลัดอาการบาดเจ็บกลับมาลงสนามได้อีกครั้งในสนามล่าสุดที่อินโดนีเซีย ยังคงมีคะแนนสะสมอยู่ในอันดับที่ 1 เหนือนักบิดอินโดนีเซียมูฮัมเหม็ดอเดนันตาปูตราอยู่ 8 คะแนน ขณะที่เหลือการแข่งขันอีก 2 สนามสุดท้ายที่ประเทศมาเลเซียช่วง 13-15 กันยายน และที่ประเทศไทยวันที่ 6-8 ธันวาคมนี้ นั่นหมายความว่าในปีนี้นักบิดยามาฮ่าจากประเทศไทยมีโอกาสกลับมาผงาดเป็นแชมป์เอเชียอีกครั้ง ขณะที่อีกหนึ่งข่าวดีคือทีมเมทอย่างโฟร์รัตพงศ์วิไลโรจน์กำลังฟื้นฟูสภาพร่างกาย และเตรียมคัมแบ็กกลับมาลงสนามอีกครั้งในสนามสุดท้ายที่บุรีรัมย์ในช่วงปลายปีนี้ ส่วนสถานการณ์ในศึก World Superbike รุ่น World Super Sport Yamaha Thailand Racing Team ก็เตรียมต้อนรับการคัมแบ็กของไอเดียกฤตภัทรเขื่อนคำนักบิดดาวรุ่งที่หายหน้าไปหนึ่งสนามที่สาธารณรัฐเช็กจากอาการบาดเจ็บโดยไอเดียจะกลับมาจับคู่กับทีมเมทรุ่นพี่ตีอนุภาพซามูลอีกครั้งในการแข่งขันรุ่น World Super Sport ที่ประเทศโปรตุเกสสุดสัปดาห์นี้ร่วมติดตามและให้กำลังใจนักบิดและทีมบิดไทยผ่านเส้นชัยด้วยรถแข่งตระกูล R Series ได้ทางแฟนเพจ Yamaha Thailand Racing Team